ดู Toyota Yaris รถมือเดียวป้ายแดงครับ และที่สำคัญคันนี้วิ่งแค่ 70,000 กิโลเมตรเป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้น คันนี้ไมล์น้อยแล้วได้ปี 2016 แท้ด้วยนะ ได้ปีใหม่ด้วย และที่สำคัญตัวท็อปตัว G ด้วย 1.2G นะฮะ ตัว G ดูยังไงครับ ดูโคมไฟหน้าครับ ถ้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้นี่คือตัว G ตัวท็อป ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย นี่คือสภาพเดิมๆ ยังไม่ได้ทำสี รถมีริ้วรอยบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมรีวิวสภาพเดิมๆให้เห็นกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเก็บงานกันนะครับ ตัวนี้ได้สีขาวด้วยนะ รถเครื่องยนต์ดี ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนักนะฮะรอบคันเนี่ยต้องบอกว่า มีริ้วรอยบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของยาง ตัวนี้มากับล้อแม็กแต่งนะ เจ้าของแต่งล้อแม็กมาสวยมันกลายเป็นดำปัดเงานะครับ แล้วก็ยางเนี่ยได้ยางปี23เลยยางใหม่ๆนะฮะ รถมือเดียวครับ ตัวนี้ขอบ 15 นิ้วนะ มีริ้วรอยบ้างนะล้อแม็กมีรอยนิดนึงเดี๋ยวผมทำสีให้นะครับ ด้านข้างครับ ตัว G จะได้มือจับแบบโครเมียม ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตัว G ให้มาด้วยนะครับถ้าตัวโลไม่ให้นะ นี่คือรุ่นท็อปสุดแล้วครับ ด้านท้ายครับเป็นทรง 5 ประตูนะฮะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว G ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับ ตัดด้วยโครเมียมคิ้วฝาท้าย เซ็นเซอร์มีมาให้ ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านท้ายครับ มีมาให้เหมือนกันครับผม และนี่ฮะ5ประตูวางของได้เยอะพับเบาะราบได้ครับนะ อย่างไงมีถาดวางของต่างๆนะฮะครบนะฮะนี่ ใหม่กิฟนะ มือเดียวรถบ้านครับ ไปซื้อที่บ้านลูกค้าเลยคันนี้มีประวัติชัดเจนไม่ต้องห่วงนะ เข้าศูนย์ตลอด และนี่ฮะ ยางอะไหล่ใหม่ ๆ เลย นี่เดิมๆฮะ นะ ดูกาวสีครีมแบบนี้คือกาวเดิม 100% นะครับยางอะไหล่ใหม่ ๆ แบบนี้ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนครับผมนะ ไล่กันต่อในส่วนของโครงสร้างนี่เห็นไหม เดิมสีเดิมนี่เม็ดอาร์คชัดเจนไม่เงานะ ไม่มีการพ่นสี น็อตไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวผมให้บริษัท Inspection by Wanuka การันตีให้นะ คันนี้ A แน่นอนครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักแน่นอนนะ นี่คือสภาพเดิมๆนะ ส่วนริ้วรอยเรื่องขัดสีเรื่องอะไร เดี๋ยวผมไปเก็บงานให้ฮะให้ดูสภาพแบบเดิมๆก่อน ตัว G จะได้เป็น Comfort Access นะฮะ ก็คือกุญแจแบบ keyless แล้วกุญแจจะเป็นอย่างนี้ฮะกุญแจจะเป็น keyless แบบนี้ ไม่ต้องไขแล้วนะ รุ่นนี้ก็คือกดปุ่มตรงประตูได้เลยนะครับ นะดูแผงตรงนี้หน่อย บุด้วยหนังเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้า central lock มือจับจะเป็นโครเมียมครับ นี่แผ่นต่อไป นี่ฮะ ปุ่มเนี่ยตัว G ได้ปุ่ม push start นะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ ตัว G คือท็อปสุด คอนโซล ตัดด้วยหนัง นะช่องแอร์ต่างๆ นี่ที่วางแก้วอยู่นี้นะ มีให้นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กครับตัว G จะได้ในเรื่องของ multifunction 1ฝั่งนะครับแล้วก็ ดูเลขไมล์กันหน่อยสิ 78,000 กิโลเมตรนะรถมีประวัติศูนย์ Toyota ครับนะไม่ต้องห่วงเลยรถบ้านมือเดียวนะมีรูปไปซื้อรถกับลูกค้าชัดเจนนะฮะลูกค้าซื้อเงินสดมานะออกป้ายแดงก็เลยขายคันนี้และนี่ วิทยุ ใส่ซีดีได้เสียบ USB ได้นะมีมือถือเนี่ยเสียบได้นะเพลงก็จะออกลำโพงในรถได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ในส่วนของแอร์ต่างๆเย็นฉ่ำนะช่องแอร์ต่างๆสวยงาม ตัว G จะได้ จอครับจอแอร์ดิจิตอลนั่นเองนะครับเป็นเขาเรียกว่าแอร์จอนะนี่เห็นไหม อุณหภูมิแรงลมทิศทางแล้วก็นี่ปุ่มนี่เป็นอุณหปุ่มหมุนเนาะล่างมาครับเป็นเกียร์ออโต้สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นะภายในเนี่ยใหม่อยู่แล้วเพราะ 70,000 โลเองนะครับ นี่ช่องวางแก้วอะไรก็มีนะฮะแล้วตัว G ได้เบาะหนังด้วยนะคันนี้ทำเบาะหนังมานะฮะ คอนโซลหน้าหุ้มด้วยหนังเหมือนกันครับนี่ทั้งคันเนี่ยเป็นโทนสีดำหมดเลยและสภาพบอกเลยว่า เดิมมากๆนะครับ70,000 โลหายากนะฮะเพราะว่า โอ้โหนี่คือ รถอีโคคาร์ยอดนิยมนะฮะค่าย Toyota ครับ มาดูด้านหลังว่ากว้างขนาดไหน นี่ นะ สวยๆเลยนะได้เบาะหนังพร้อมๆนะเบาะหนังสีดำได้สีแดงครับ นะนี่ยังไม่เก็บงานนะเดี๋ยวผมไปเก็บงานให้นี่ให้ดูแบบสภาพเดิมๆก่อนเดี๋ยวจะส่งทำสีละ น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับใครสนใจคันนี้ก็จองกันไว้ก่อนนะ เครื่องยนต์ 1,200 ครับนี่ของ Toyota เนี่ยทนอยู่แล้วนะประหยัดน้ำมันนะเป็นอีโคคาร์ประมาณ21 โลลิตรได้ครับนี่มาดูน็อตหน่อยอ่ะนี่คือให้ดูข้างในก่อนคุณดูนี่แชสซีรถนะนี่คือเดิมสนิทนะแห้งเลยนะไม่มีพ่นเงาไม่มีเคาะไม่มีเบี้ยวคุณดูน็อตคานหน้าคานหน้าถ้ารถชนเนี่ยคานหน้าสำคัญสุดโดนคานหน้าก่อนแน่นอนไม่มีแกะนะฮะ ไล่ไปดูด้านในเลยซอกในนะฮะต้องบอกว่านี่ ไล่มาเลยว่าเดิมๆอ่ะฝาโปร่งดูยังนี่รูกลมสวยนี่ นะสติกเกอร์อยู่ครบนะ มีแกะทำสีหน่อยนึงนี่อันนี้คือแกะนะแต่ฝาเดิมเนี่ยดูยังไงนี่ครับ Toyota ครับนะฮะนี่ฝาเดิมนะไม่ได้เบิกใหม่นะครับแต่แกะทำสีผมก็แจ้งว่าแกะทำสีแต่ด้านหน้าน็อตคานหน้าไม่มีขยับเนี่ยคุณดูดิเห็นไหมส่องเข้าไปในนี้ได้ปอน นี่ ส่องมุมนี้เห็นไหมคุณดูน็อตนี้ไม่มีขยับนะ คุณดูนะ อันนี้คานหน้าครับคานหน้าแห้งๆเดิมๆนะไม่มีชนถึงคานหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำสีนะเท่านั้นนะฮะแล้วปี2016ไม่ 70,000 นี้อย่าช้านะ ไม่แพงแน่นอนตัวนี้นะราคาเนี่ยบอกเลยว่า 200,000 กว่าบาทก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้วสนใจโทร 0874408888 นะครับดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์สนใจมาเลย